สวัสดีครับ ผมนายธนพลวิพิวรินันท์จากทีม GASBY มหาวิทยาลัยศิลปากร จากปัญหาที่เราได้สำรวจจากการใช้แก๊สในครัวเรือน เราต้องเปลี่ยนแก๊สบ่อยเพื่อประกอบอาหารอยู่เป็นประจำ เศษขยะ เศษอาหาร และเศษเกษตรกรรม ถูกนำมาใช้ประโยชน์ได้ไม่เท่าที่ควร ปัญหาในด้านต่างๆ จากการผลิตแก๊สชีวภาพแบบวิถีชาวบ้าน โดยเครื่องของเราถูกออกแบบดีไซน์ มาด้านความปลอดภัย เคลื่อนย้ายง่ายสะดวกสบายต่อการใช้งาน เรามีระบบรักษาความปลอดภัย แจ้งเตือนเวลาแก๊สรั่ว ออกจากถัง โดยเครื่องของเรา จะมีวิธีการทำงานดังนี้ เราจะใส่เศษอาหารลงไปในช่องที่เตรียมไว้ และหลังจากนั้นเครื่องจะทำการบดละเอียดแบบหยาบ และผสมเศษอาหารเข้าด้วยกัน เรามีตัวเร่งปฏิกิริยาเพื่อให้ได้แก๊สที่เร็วขึ้น แก๊สที่ได้นั้น จะขนส่ง ผ่านท่อระบบแบบระบบไฮดรอลิก โดยไม่ใช้ไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน หลังจากนั้น จะส่งแก๊สเข้าไปในตัวกรอง เพื่อต่อเข้าไปยังถังแก๊ส เราจะกรองให้ได้แก๊สชีวภาพแบบ 100% เพื่อไปใช้ในการประกอบอาหารต่อไป และมี ระบบพลังงานโดยการต่อเข้ากับ แสงโซลาร์เซลล์ เก็บเข้าในแบตเตอรี่ ขอบคุณครับ